สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธนกุลชอนแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลนำนายอภิศักดิ์เทพพดุงพรนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลและครอบครัวพร้อมด้วยคณะครูและคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลและคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งมินิมาราธอนและฮาฟมาราธอนรวมพลคนดีของแม่ครั้งที่ สิบเอ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งประกาศเกียรติคุณเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค สิบเอ็ด รวม เจ็ด จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราชพังงาและระนองเพื่อแสดงความขอบคุณเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง ในการนี้ได้ถวายเข็มที่ระลึกแด่พระสงฆ์ซึ่งบริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง สิบสอง รูปและ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง สอง รูปผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ครั้งรับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งจำนวน ห้าสิบเก้า คนถวายประกาศเกียรติคุณแด่พระสงฆ์หนึ่งรูปและหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตรับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ เจ็ดสิบเอ็ด รายและผู้บริจาคโลหิตรับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คนและ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง เก้าสิบห้า คน ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในการจัดหาโลหิตบริจาคโดยมีเหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศสนับสนุนการรับบริจาคโลหิตแบ่งเป็น สิบสอง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติเพื่อให้บริการโลหิตกับโรงพยาบาลทั่วประเทศแต่ละปีสามารถจัดหาโลหิตได้ประมาณร้อยละสี่ของประชากรโดยส่วนกลางต้องส่งโลหิตไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศร้อยละสามสิบแปดเนื่องจากการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอ บางช่วงเวลามีปริมาณโลหิตสำรองไม่เพียงพอมีผู้บริจาคโลหิตปีละหนึ่งครั้งร้อยละหกสิบเจ็ดผู้บริจาคโลหิตปีละสี่ครั้งมีเพียงร้อยละสี่ขณะที่ความต้องการโลหิตเพิ่มมากขึ้นปีละร้อยละแปดถึงสิบโรงพยาบาลต่างๆยังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่มีความต้องการใช้โลหิตโดยร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดใช้กับผู้ป่วยที่เกิดภาวะสูญเสียโลหิตฉับพลันจากอุบัติเหตุและการผ่าตัดอีกร้อยละยี่สิบสามใช้กับผู้ป่วยโรคเลือดหากมีผู้บริจาคโลหิตสม่ำเสมอทุกสามเดือนหรือปีละสี่ครั้งเพิ่มขึ้นก็จะทำให้มีโลหิตที่เพียงพอตลอดปี
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรจำนวน เก้าร้อยหก คน ในการนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความตอนหนึ่งว่า เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงเรื่องความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศว่าทำให้เกิดปัญหาภัยแล้ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของไทย และขอให้บัณฑิตร่วมมือกันแก้ไขปัญหา โดยพัฒนาองค์ความรู้และปรับปรุงวิธีการทางการเกษตร พร้อมทั้งบริหารจัดการน้ำและพื้นที่ทางการเกษตร โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ขอกล่าวเพิ่มเติมแก่ทุกท่าน ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาว่าการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีความแน่นอนสูงในการพยากรณ์ผลกระทบของสภาพภูมิอากาศ ร่วมกับการส่งเสริมการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร โดยผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่กับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่เหมาะสมกับสภาพธรรมชาติตามพื้นที่นั้นๆ จะช่วยให้เกษตรกรไทยสามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือนด้วยกระบวนการสิ่งแวดล้อมในชุมชน จึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายนำแนวทางดังกล่าวไปพิจารณาแล้วร่วมมือการปฏิบัติให้สำเร็จผลเพื่อประโยชน์และความเจริญมั่นคงของภาคการเกษตรและของชาติบ้านเมือง
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ส่งคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สามคนผู้เข้ารับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติเพชรราชมงคลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสามคนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความตอนหนึ่งว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อชุมชนที่มุ่งให้บัณฑิตเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพซึ่งใช้ความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีเป็นพื้นฐานในงานในการปฏิบัติงานนั้นน่าชื่นชมอย่างยิ่งทั้งนี้เพราะการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นโดยใช้องค์ความรู้ทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมจะช่วยสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและสังคมให้แก่ท้องถิ่นอันจะเป็นรากฐานอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ประเทศชาติบัณฑิตไม่ว่าจะออกไปประกอบอาชีพการงานหน้าที่ใดก็ตามจึงควรจะได้นำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้พัฒนาชุมชนท้องถิ่นตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ให้เหมาะสมกับพื้นฐานของชุมชนท้องถิ่นและพัฒนาต่อยอดขึ้นจากพื้นฐานอันมั่นคงเข้มแข็งนั้นจนชุมชนท้องถิ่นสามารถพึ่งพาตนเองได้และมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนแท้จริงถ้าทุกคนทำความเข้าใจและปฏิบัติให้ได้ดังนี้แต่ละคนก็จะเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพผู้สามารถสร้างสรรค์ความวัฒนาผาสุกให้แก่ตนเองแก่ชุมชนของแต่ละคนและแก่ชาติบ้านเมืองได้พร้อมทุกส่วน
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาแบบทดสอบมาตรฐานคุณลักษณะวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาแบบทดสอบมาตรฐานคุณลักษณะวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศจัดขึ้นเพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาบ่มเพาะทักษะจำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แก่นักศึกษาซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีการพัฒนากระบวนการพร้อมการปฏิบัติแบบวิจัยเชิงปฏิบัติการมาตามลำดับเพื่อมุ่งสร้างสมรรถนะหลักแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยทักษะการคิดเชิงเหตุผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทายทักษะการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากข้อขัดแย้งระดมทรัพยากรในการแก้ปัญหาและทักษะการสร้างนวัตกรรม
องคมนตรีไปติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการพร้อมคณะไปติดตามโครงการที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่แม่น้ำตาปีตอนล่างในพื้นที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชสองแห่ง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กรมชลประทานจึงดำเนินการสนองพระราชดำริก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นเขื่อนดินความจุ หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันยังใช้การได้ปกติสามารถบรรเทาอุทกภัยและเป็นแหล่งน้ำช่วยเหลือด้านการเกษตรกว่า เก้าพันเก้าร้อย ไร่ แต่ปัจจุบันเนื่องจากเกษตรกรหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะทุเรียนทำให้มีความต้องการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นและเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปรและกรมชลประทานจึงวางแผนที่จะก่อสร้างท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำให้ราษฎรในพื้นที่ตำบลเขาพระตำบลพิปูนตำบลยางค้อมและตำบลควนกลางกว่า สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนโครงการอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกระทูนเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเขื่อนดินความจุกว่า เจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ปัจจุบันยังใช้การได้ตามปกติสามารถบรรเทาอุทกภัยพื้นที่เพาะปลูกและบ้านเรือนราษฎรสองฝั่งแม่น้ำตาปีนอกจากนี้ยังส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืดขนาดใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนที่มีสมญานามว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ส่งผลให้ราษฎรมีรายได้คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นราษฎรมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำห้ากลุ่มเพื่อร่วมการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกครอบครัวนอกจากนี้สำนักงานกปรร่วมกับกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดแผนปรับปรุงระบบส่งน้ำเพิ่มเติมตามแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงเต็มศักยภาพและเพียงพอตลอดทั้งปี
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรถยนต์บรรทุกแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบรถยนต์บรรทุกแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์จำนวนหกแห่งประกอบด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าสิบเก้าอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หกสิบอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หกสิบเอ็ดอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบหก อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส เพื่อใช้สำหรับรับส่งนักเรียนที่บ้านอยู่ห่างไกลจากโรงเรียน เนื่องจากหลายโรงเรียนสภาพพื้นที่เป็นภูเขาสูง เส้นทางคดเคี้ยว หรืออยู่ในพื้นที่ชายแดน ทำให้การเดินทางมาเรียนหรือเดินทางไปทำกิจกรรมค่อนข้างยากลำบาก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้งหกแห่งนี้เดิมเป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จากจำนวนเก้าแห่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนื่องในโอกาสครบ หกสิบ ปีวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันมูลนิธิให้การสนับสนุนเฉพาะในส่วนของยานพาหนะแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนไปแล้ว ห้าสิบห้า คัน